ตัดตัดหมดเพราะว่าเรากรีดเรา
สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ผม อยู่กับท่านผู้ช่วยจากธกสนะครับเดี๋ยวเชิญท่านฉันแนะนำหน่อยครับวันนี้ที่มาที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับมาวัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ที่มาทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับมาดูเรื่องอะไรครับผม
วันนี้มาเรียนรู้เรื่องกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบ low carbon ซึ่งได้รับความร่วมมือจากชุมชนว่ากิจกรรมมันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถร่วมแรงร่วมใจในการลดภาวะโลกร้อนให้กับ
ครับ
ชุมชนให้กับโลกของเราเป็นกิจกรรมที่รักโลก
ครับ
ซึ่งกิจกรรมทั้งหลายเนี่ยตอบโจทย์ในมิติต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วในชีวิตประจำวัน ซึ่งการท่องเที่ยวเราทำอยู่ตามปกติ แต่เราก็สามารถช่วยกันคนละไม้ละมือเพื่อลดโลกร้อนได้
ครับ
ซึ่งประทับใจเป็นอย่างยิ่งสุดๆ เหมือนกับมาเที่ยวบ้านตัวเอง
ครับ ครับผม
สุดยอดเลยครับ
ครับแต่ที่ท่านถืออยู่ในมือคืออะไรฮะ
อันนี้คือไข่ตะพุดครับ แต่แล้วก็มี packaging ซึ่งเป็นไข่ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชนได้
นี่
และ packaging ก็เป็นแพ็กเกจที่สวยงาม สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของ
อืม
นักท่องเที่ยวได้ทุกคน ซึ่งเอามาใส่ประกอบกัน ก็ทำให้ประโยชน์ได้ทั้งสองต่อได้ทั้งบริโภคได้ทั้งใช้ประโยชน์จากสิ่งของ ซึ่งอาจจะเป็นของที่ระลึกที่มีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนมาเที่ยวทุกๆคน ถือว่าเป็นสุดยอดของงานนี้
ครับและที่สำคัญก็คือทำมาจากตบชวาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ในการช่วยรักสิ่งแวดล้อมด้วยขึ้นมาทีนึง
และสมุทรสวาก็มีคนที่สอนอยู่ข้างๆ
อ่าข้างเลย
ซึ่งได้เรียนรู้ในการทำประโยชน์จากผักตบชวาด้วยครับ
นี่เลย อย่างนี้ เราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่มาเรียนรู้กับเราด้วยเลยอันนี้ต้อง คุณแจงครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์คุณแจงเลยว่าวันนี้กำลังเรียนรู้อะไรอยู่ครับเนี่ย
สานปลาตะเพียนค่ะ จากผักตบชวาค่ะ
อ่า
อันนี้แม่กำลังพยายามสอนอยู่
ครับยากไหมครับ
แต่ว่า ถ้าแม่ง่ายแต่แจงอะยาก <laughs> กำลังพยายามอยู่แต่ว่าตอนนี้คือปัญหานี่คือถ้าตัวผักตบชวาเนี่ยเขาไม่เปียกน้ำให้พอดีค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรา ครับ
มันก็จะทำยาก
มันก็จะแข็งเนาะ
ใช่ มันจะแข็งเกินไป
มันก็จะแข็ง
แบบไส้มันจะไม่ออก
ค่ะมัน
เรากรีดเนี่ยไส้มันไม่ออก
อ่า
เพราะว่าอย่างนี้เรา ไส้มันออกหมดวันนี้ช่วย
อืม
มีอะไรให้เรียนรู้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ไว้มาเรียนรู้กัน
โอเคครับผมขอบคุณครับเราดูบรรยากาศโดยรอบทีนะครับ
ค่ะ
เขาเป็นธูปเจ็ดสีนะคะ
นี่เลย
และอันนี้กะลา เราจะใช้กะลาทำธูปตัวนี้ค่ะ
อืม
ฟันน้อยถ้าใช้กะลาจะฟัน
สวัสดีครับพี่ชายพี่ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
น้อย
สวัสดีครับพี่จิน
ครับพี่ ครับ
ไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังไอ้ทำไอ้
ทำธูปสมุนไพรค่ะ
อ๋อพี่โอนะครับของพี่โอเราเองเลย ปุ๊บทุกถุนไผ่อันนี้ทำกี่กีบครับเนี่ย กี่กีบครับ
ค่ะ อันนี้ของโอนี่2 4 5 กีบ
ห้ากีบของพี่ใหญ่ผม
ผม
อาจจะมอง
อาจจะ อาจ
ครับ
จะมองดูเป็นศิลปะนิดนึงครับ
ครับ กี่กีบครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้ากีบครับห้ากีบ
ห้ากีบโอเคทำไมทำเป็นเลขห้าล่ะครับไม่เลขคู่เลยฮะยังโสดเลยไงครับเนี่ย
ครับผมอยู่ตัวคนเดียวครับโดดเดี่ยวครับโดด
อ๋อ
เดี่ยวตัวคนเดียว
โอเค
เห็นบอกว่าไปเลี้ยงวันเกิดแฟนอยู่ไม่ใช่เหรอ
กำลังคบหากันอยู่ครับกำลังคบ
อ๋อ
กำลังคบอยู่ คบซ้อนเนี่ยบ้างเขาเรียกคบซ้อน
ขณะนี้กำลังไปทั่วโลกนะครับเนี่ยไลฟ์อยู่นะครับ
เดี๋ยว แปะระหว่าง
ไอ้กุหลาบผมนี่อาจจะ ใบกุขานี่ครับเพราะว่าไม่ได้ฉีดสารกันแมลงครับ
มันจะเป็นใบแห้ง
ประโยชน์ของการทำธูป
เดี๋ยวกันนะคะ
สมุนไพรคืออะไรครับที่พี่ได้รับไปวันนี้
มันจะบางมากไป
เออมันบังมากไปนะเอาใหม่
กัน ยุงกันยุงครับกันยุงครับ
กันยุง กันยุงทำไมมันกันยุงได้ครับพี่
เฮ้ย
ครับพี่โอครับพอทราบไหมครับทำไมมันกันยุงได้
ทำไมมันกันยุงได้
อ่า
เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรไล่ยุง
โอเคครับพี่โอพอบอกได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างนี่คือ
อันนี้คือจะอย่างอันนี้นะคะจะเป็นน้ำตะไคร้ค่ะ
ครับ ขายครับ
อันนี้น้ำสะเดาค่ะ
ครับ
อันนี้น้ำใบเตยค่ะ
ครับผมนี่
อันนี้เป็นสังข้าวโพดตากแห้งจะเอามาบดนะคะเป็นส่วนผสม
อ๋อครับ โอครับ
อืม
หนึ่งนะคะ
โอเยี่ยมอันนี้ครับ
อันนี้จะเป็น
สำปะหลัง
มันหัวสำปะหลังแห้งอะค่ะ
อันนี้กะลาทำอะไรครับเนี่ย
กะลา
เคาะกะลาแล้วเอามาเคาะแล้ว
กะลา
มาทำอะไรครับพี่
อะไร
กะลามาทำอะไรครับเนี่ยมาเคาะเหรอฮะ
อะไร
มาทำอะไรพี่
ตอนนี้เรากำลัง
เออ
จะทำ
ทำอะไรฮะ เอาละสิ
บทบท
ต้องถามผู้รู้เปล่า
ธูป กันยุงที่ทำจากกะลา
ใช่ไหมครับ
เป็นธูป
อ๋อเป็นธูปไหว้พระ
ไหว้พระ ที่ทำจากกะลาเพราะ
อืม
อ๋อ
ไร้ฟันกะลาเนี่ยจะไร้ฟันค่ะ
อ๋อ
โอเคโอเคโอเคนะครับขอบคุณครับ
ว่านะพี่ผ่านผ่าน
ผ่านค่ะ
ทุกท่านถ้าชมแล้วอะไรแล้วเนี่ยถ้าติดใจสนใจนะครับก็ ติดตามมาได้นะครับที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีนะครับดูนะครับติดตามรายละเอียดทุกอย่างได้ในเพจชื่อว่าชุมชนบ้านแหลมสุพรรณนะครับ มาพบกันนะครับ